อ้าว ทำไมหยุดล่ะสุ
ขอเวลาสุหน่อยสิโส
ไม่ต้องเขินหรอกหน้า
แล้วถ้าเกิดคุณนนท์เขายังโกรธสุแล้วเขาไม่ยอมพูดกับสุล่ะ
ไม่หรอกสุ คุณอานนท์น่ะเขาคงจะดีใจมากต่างหาก มาถึงที่นี่แล้วไปเหอะ ที่คุณอานนท์น่ะเขายังไปหาสุเลย สุก็คิดซะว่า สุมาหาเขาเพื่อปรับความเข้าใจก็ได้
สุ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาหาคุณนนท์เหรอ คุณนนท์จะต้องดีใจมากๆที่สุมาหา
คุณอานนท์ไม่อยู่เหรอครับ
ไม่อยู่หรอกค่ะ คุณนนท์ไม่กลับบ้านมา2 วันแล้ว พี่ไม่เคยเห็นคุณนนท์เป็นทุกข์ร้อนแบบนี้เลยนะ คุณตะโกนเล่าเรื่องเสาร์วันนี้ให้พี่ฟังแล้วนะ เด็กอะไรแย่เหลือเกิน หน้าตาก็สวย ไม่น่าทำตัวแย่แบบนี้เลย
พี่นงรักเคยเจอกับเสาวนิตแล้วเหรอคะ
เคยสิจ๊ะ
ถ้าสวนิตไม่มีคุณหญิงเจริญให้ท้ายแบบผิดๆก็คงไม่เสียคนแบบนี้นะครับ
จริงค่ะ แล้วพี่ก็คิดว่าคุณหญิงเจริญอยากได้คุณนนท์เป็นลูกเขยมาก ถึงขนาดไปหาคุณพ่อคุณแม่พี่ที่บ้านเลยนะ
ไปทำไมอะคะ
ทีแรกก็ชวนไปดูละครที่เสาวนิตเล่น คุณนนท์รับปากก็เพราะว่าเกรงใจคุณตะกล แต่พี่เห็นกับตาเลยนะ พอคุณหญิงเจริญกับคุณหญิงเทพรู้ว่าคุณนนท์ไปไม่ได้ก็ต่อว่าคุณตะกลยังไม่ไว้หน้าเลยล่ะ
คุณย่าน่ะเหรอคะ
ก็คุณย่าก็หลงเชื่อสวนิตไงสุ แสดงว่าสวนิตหลงรักคุณอานนท์ก็เลยไปบอกกับแม่ตัวเองแล้วก็บอกกับคุณย่า
แล้วคุณหญิงเจริญ ก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่พี่ว่าคุณนนท์ชอบเสาวนิต แต่โชคดีนะ ที่คุณพ่อคุณแม่พี่ไม่เชื่อ
ทำไมเสาวนิตถึงได้หลงรักคุณนนท์มากมายขนาดนี้ล่ะคะ
สุไม่เข้าใจผู้หญิงอย่างสาวนิชหรอก พี่เห็นท่าทางของสาวนิชพี่ก็รู้ว่าสาวนิชไม่ปกติ อายุเท่านี้ แต่ทำท่าทางเกินตัวสาวเกินอายุ
แต่สาวนิชเคยบอกสุนะคะว่าสาวนิชเคยมาที่บ้านคุณนนท์
ใช่จ้ะ สาวนิชเคยมาแค่ครั้งเดียวนะ กลับจากโรงหนังก็มาทานข้าวกันที่บ้าน
ครั้งเดียวเองเหรอคะ พูดเสียซะสุคิดว่ามาหลายหน
ก็ครั้งเดียวนะทำไมสุไม่ถามคุณนนท์ดูล่ะ
สุคิดมากไปเองนะคะแล้วสุก็ยังไปต่อว่าคุณนนท์อีก
พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะที่สุไม่พอใจคุณนนท์ คุณนนท์จะได้เลิกทำตัวเป็นสุภาพบุรุษที่คอยดูแลสาวๆสักที
เพราะผู้หญิงบางคนเห็นผู้ชายทำดีด้วย ก็ไปทึกทักว่าผู้ชายคนนั้นชอบตัวเอง
ก็จริงนะคะ คุณนนท์ก็โดนแบบนี้บ่อย คุณนนท์เป็นคนคุยสนุกหน้าตาก็ดีผู้หญิงที่ไหนก็อยากเข้าใกล้ แต่ถ้าถามว่าคุณนนท์เขารักใคร พี่บอกได้เลยนะ คุณนนท์เขารักสุคนเดียว
สุทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเองนะคะ
สุเข้าใจแล้วใช่ไหม สุก็รีบไปปรับความเข้าใจกับคุณนนท์เขานะ คุณนนท์เขาจะได้ดีใจ ที่สุเข้าใจเขาเสียที
แต่คุณนนท์เขาอาจจะไม่อยากคุยกับสุแล้วก็ได้นะคะ
กลับมาทำไมอานนท์
ขอโทษครับ เราอยากมาพบคุณอานนท์ครับ
คุณอนงค์เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ
ขอบคุณครับ
กลับมากันแล้วเหรอลูก แม่นึกว่าจะค้างที่บ้านคุณพ่อซะอีก
ก็สุนะสิครับคุณพ่อให้ตุจัดที่นอนจัดห้องให้อย่างดีเลยแต่สุอ่ะเขาไม่ยอมค้าง เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงแม่ที่อยู่บ้านคนเดียว
คุณอานนท์ก็เหมือนกันแม่บอกว่าให้คอยอยู่ที่นี่ก็ใจร้อนจะไปหาสุที่บ้านคุณพ่อซะให้ได้
คุณนนท์มาที่นี่เหรอคะ
จ้ะ มาตั้งแต่บ่ายๆบอกว่าจะรอพบสุให้ได้
สุก็คิดว่าคุณนนท์เขายังโกรธสุอยู่เลยอะค่ะ
คุณนนท์เขากลัวว่าสุยังโกรธเขาอยู่เหมือนกัน
โส ไปที่บ้านคุณอานนท์กัน ไป
เสียใจ ทั้งขับรถขับเรือวิ่งตามให้สุทั้งวัน ขอไปนอนละคนนะไม่ใช่เครื่องจักรไปแล้ว
งั้นสุไปเองก็ได้ค่ะ
สุอย่าใจร้อนสิลูก เป็นผู้หญิงจะไปอะไรป่านนี้แล้วมันก็อันตรายมากด้วยแม่ไม่ให้ไปหรอก พรุ่งนี้ค่อยไป
ก็ได้ค่ะ แม่คะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกพรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ
ไหนมั้ย
ไม่ค่ะ
<laughs>
นี่ คุณจะไม่พูดอะไรเลยเหรอคุณมองฉันมาตั้งนานแล้วนะ
ก็ผมคิดถึงคุณใจจะขาด ให้ผมมองคุณไปตลอดชีวิตจนตายเลยผมยังทำได้เลย
คุณ หายงอนแล้วใช่ไหม
ยังหรอก แต่ผมรักคุณมากเกินกว่าที่ไปคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นน่ะ
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งฉันทำให้คุณงอนอีกหลายครั้งจนมันสะสมไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งคุณอาจจะโกรธฉันเลยก็ได้
ผมไม่โกรธง่ายๆหรอก แต่คุณก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นเลยนี่ เราก็แค่คุยกัน
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันทำเหมือนไม่ไว้ใจคุณอะ
ผมก็ขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้เล่าอะไรๆให้คุณฟังมากพอ จนคุณเองก็เก็บไปคิดมาก
ฉันทำไม่ดีกับคุณฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าฉันก็เจ็บ
ผมสัญญานะว่าถ้าต่อไปคุณยังขี้โมโหแบบนี้อีก ผมจะยิ้มอย่างเดียวเลย
อย่างนี้ฉันก็ยิ่งโมโหนะสิ
อ้าวแล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ
ก็อย่าทำให้ฉันโมโห
แล้ว ถ้าผมไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณโมโหล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะทำสัญญาณเตือนคุณก่อนว่าฉันจะโมโหแล้วนะ
เป็นสัญญาณเตือนภัยก่อน
แต่ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะใจเย็นให้มากกว่านี้ ถ้ามีเรื่องไหนที่ฉันรู้สึกไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม เราจะค่อยๆคุยกัน
ผมก็สัญญานะ ว่าผมจะระวังตัวให้มากขึ้น กับเรื่องของผู้หญิงคนอื่น ที่ผมคิดว่าการพูดคุย การพูดเล่นแบบเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็จะระวังที่จะพูดเล่นพูดคุยให้มันมากแต่พอควร เพราะผมรู้แล้วล่ะว่าการให้เกียรติภรรยาเนี่ย เป็นสิ่งที่สามีควรจะต้องทำ
ไม่ว่าต่อหน้า
ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง
คุณจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันจะยอมเสียสละเพื่อให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขทุกวัน เพราะว่า ฉัน รักคุณ
แต่ผมรักคุณมากกว่านะ แล้ว ผมก็ไม่อยากจะแต่งงานกับคุณเดือนหน้าแล้วล่ะ
ตั้งแต่บัดนี้ ต่อไป
ผมอยากจะแต่งงานคุณอาทิตย์หน้าเลย
ทุกลมหายใจผมเป็นของ
เพราะผมแน่ใจแล้วนะ ว่าคุณคือเจ้าสาวของอานนท์คนนี้คนเดียวเท่านั้น
ใจผม ว้าวุ่น ครุ่นคิดคำหนึ่ง ถึงเสน่ห์คุณ โปรดจูบลงกลางใจนี้ ทุกเช้าจะมีผมตื่นข้างคุณ จะปลุกเบาๆด้วยจูบอุ่นๆทุกเช้ามีคุณ ผมคงสุขใจ หากมีวันไหน โกรธกัน หันหลังชนกัน ผมอยากให้คุณ จดจำจนผิดสุดแสนละมุน ที่ผมให้คุณ ในคืนแต่งงาน รักนะ คนดี ก็รักคุณ คนเดียว อื่นใด ผมจะไม่เลี้ยว รักนะ คนดี ขอคุณ จงวางฤทัย มาใน โปรดจูบ ที่ ผมให้คุณ